Kaset5G podcast สื่อเสียงที่จะนำพาเกษตรกร สร้างเกษตรคุณภาพ ด้วยองค์ความรู้ที่จะยกระดับเกษตรกร ให้เป็นนักธุรกิจการเกษตร ด้วยความรู้ใหม่ๆ จากภาคเทคโนโลยีการเกษตร ที่จะพัฒนาให้เกษตรกร มีชีวิตที่ดี มีสุขภาพที่ดี สร้างผลผลิตที่มีคุณภาพ เพื่อสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับผู้บริโภค และทำการเกษตรที่จะช่วยพัฒนาสภาพแวดล้อม ติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ใน Kaset 5G podcast
สวัสดีครับวันนี้ Kaset 5G podcast นะครับเรามาเยี่ยมเยียนดินแดน แห่งความสุขนะครับเมืองสี่แควนครสวรรค์เนาะเมืองแห่งความสุขเนี่ยจะสุขจริงหรือไม่นะครับเราต้องถามพี่คนนี้เลยครับพี่พิชัยโสทัศน์นะครับเกษตรกรเจ้าของนาข้าวกว้างไกลสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับที่อำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์สวัสดีครับพี่พิชัยครับ
ครับสวัสดีครับ
เห็นว่าพี่เพิ่งได้อะไรนะรางวัลเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ
ครับปี2566ครับ
ไม่
สาขาทำนา
ทำนานะครับมันได้รับรางวัลเนื่องในวันอะไรอะพี่
ครับ วันจรดพระนางคันแรกนาขวัญที่ท้องสนามหลวงครับผม
อ๋อพืชมงคลเนี่ยเหรอ
วันพืชมงคลครับ
เมื่อไหร่วันที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้
เมื่อวันที่17พฤษภา
17 พฤษภาป
ครับ
ี 66สาขานาข้าว
ครับผม ครับผมสาขาอาชีพทำนานะครับ
อ๋อ อาชีพทำนาเนาะกว่าพี่จะประสบความสำเร็จมาถึงทุกวันนี้จนได้รางวัลเกษตรกรดีเด่นสาขานาข้าวเนี่ยนะครับอาชีพทำนาเนี่ยพี่ผ่านประสบการณ์ชีวิตมายังไงเล่าให้ผมฟังหน่อยครับ
ครับ ครับก็เราเป็นเกษตรกรอาชีพทำนาแล้วก็ทำนามาตลอดครับประมาณ36ปีที่ผมได้ทำนาประกอบการอาชีพการทำนานะครับก็ สู้อุปสรรคมา เพราะอาชีพทำนาเนี่ยมันเรียนรู้ไม่สิ้นสุดเพราะมันจะต้อง พอต้องเจอจากอย่างนี้แล้วก็ต่อไปมันก็ต้องไปเจอรูปแบบต่อไปอีกครับก็ตรงนี้มันต้องศึกษาไปเรื่อยๆไม่มีวันสิ้นสุดครับภาคการเกษตรนะครับผม
โอเคพี่ทำมาเท่าไหร่นะ36
36ปีที่ทำตั้งตำจริงๆเลยนะที่ว่าทำนาในส่วนตรงนี้
โทษทีพี่อายุเท่าไหร่
ตอนนี้ผม64
36 64อ๋อทำมาครึ่งชีวิต
ครับ
เนาะคือแล้วก่อนหน้านั้นอ่ะทำอะไรบ้างอ่ะ
ครับ ครับก่อนหน้านั้นตอนที่ เป็นวัยรุ่นอยู่ก็อยู่กับพ่อแม่ก็เป็นอาชีพ ขับรถจ้างอยู่ในตัวเมืองนครสวรรค์นะครับก็เป็นลูกจ้างเขาเนาะแต่มีพ่อแม่มีพื้นที่อยู่นาอยู่12ไร่มีพี่น้องด้วยกัน4คน
นะฮะ ครับ
เราก็พอทำนาปีละหนึ่งครั้งทำเสร็จแล้วเราก็เข้าไปรับจ้างเพื่อเราจะหามาเป็นตัวแทนของ พี่น้องอีก3คนเนี่ยเราก็ไปพากันไปอาชีพรับจ้างอยู่ในตัวเมืองนครสวรรค์ครับ
พี่มีพี่น้องทั้งหมด
4คน 3 4กับผมครับ
สี่คน สี่รวมพี่ด้วยเนาะ
ครับผมพี่
แสดงว่าสมัยก่อนเราทำงานได้ปีละครั้ง
ปีละครั้งครับอยู่กับพ่อแม่ปีละครั้ง
ปีละครั้งตอนนั้นกี่อายุเท่าไหร่พี่
ตอนนั้นผมเข้าไป ออกตั้งแต่ออกโรงเรียนชั้นประถมปีที่4ตั้งแต่พ.ศ. 111ช่วง12แล้วก็เข้าไปทำงานเพราะเรา อะไรเหมือนกับเราไม่ได้เรียนแล้วอะเราเป็นลูกชาวนาเราก็ต้อง ไป ศึกษาหาความรู้ว่าเราจะทำประกอบอาชีพอะไรก็สุดท้ายก็ จบป.4 ก็ได้แค่เป็นพนักงานขับรถอยู่ในตัวเมืองนครสวรรค์ครับ
จบป .4
จบป.4
ป .4 ไม่มีเส้น
ครับ ครับตอนนั้นก็เราก็ไม่ได้เรียนป.5 ป.6 ป.7 กับเขา
อ๋อไม่ได้เรียน
ครับ
ก็คือไปรับจ้างเป็นคนเป็นพนักงานขับรถเนี่ยเหรอ
ขับรถไปยกของก่อนยกของยกพวกของพวกน้ำตาลน้ำปลาเป็นของในโชห่วยกับเขาเป็นเด็กเรา
อือฮึ อืม อืม
จบไป โรงเรียนก็สมัยนั้นเราก็ตัวโตแล้วก็พอยกไหว
อืม
น้ำปลาหลัง12ขวดแล้วก็พอยกไหว
แล้วมาทำนาด้วยไหม
ครับก็กลับมาทำนาให้กับพ่อแม่กระทั่งได้บทเรียนแล้วก็
ในขณะที่เราไปรับจ้างขับรถเราก็กลับมาทำนา
กลับมาทำนาถึงฤดูทำนาเดือนประมาณเดือน6เดือน7เดือน8ต้องกลับมาทำนากับพ่อแม่
อ๋อ ก็คือเราทำปีละครั้ง3-4 เดือนเสร็จเราก็กลับไปขับรถต่อ
ครับ กลับเข้าไปรับจ้าง ครับ
จนอายุเท่าไหร่อะพี่
พอมาถึงจนอายุครบบวชครบ
อืม
อายุครบ20ปี
อืม
ก็กลับมาบวชให้พ่อแม่ตามโบราณเขาสอนไว้เป็นลูกผู้ชายต้องบวชนะ แล้วก็กลับมาบวชให้พ่อแม่เสร็จแล้วก็ ก่อนที่จะเกณฑ์ทหารก็พอศึกแล้วก็เกณฑ์ทหารแล้วก็มาแต่งงาน
อืม อืม
ปี2523ก็เราก็ หลังจากนั้นมาก็เข้ามาทำนาเป็นอาชีพ
อ๋อเริ่มตอนนั้นเลย
มาตอนที่มาแต่งงานที่นี่ ครับก็แต่งงานกับ แฟนผมชื่อคุณมณี
คุณมณี
นามสกุลโสทะนี่ก็พอแต่งงานเสร็จแล้วเราก็เริ่มประกอบอาชีพทำนาแล้วพอดีที่นี่เขา มีพื้นที่นาอยู่ประมาณ60ไร่ครั้งแรกๆเนาะ
อืมอืม
เราก็ทำมาก็ทำเหมือนกับทำมาทั่วไป
ครับ
ทำทั่วไปมันก็ยังไม่ได้แล้วก็ทำนายังทำนาปีละครั้งอยู่
ครับ
จนปี 2500 ประมาณ 2504 ถ้าจำไม่ได้ก็ประมาณ 25 หรือ 26 อะไรเนี่ยเริ่มมีระบบชลประทานเข้ามา
อืมอืมอืม
ก็ประกอบอาชีพทำการเกษตรแล้วก็ทำนาเป็นหลัก
อืม
แต่เราก็ทำไปทำมามันก็ยังเหมือนเดิมอยู่เพราะเรามุ่งขายให้กับทำข้าวขายให้กับโรงสีครับก็โอ้การลงทุนมันก็
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยมันไปประสบปัญหาในเรื่องของพวกโรคแมลงบ้าง ก็เลย เราก็เลยต้อง หันตรงนั้นมาจะทำยังไงได้พอทำแล้วมันไม่ค่อยเหลือ
อืม
เพราะมันไป ลงทุนกันไปมากก็เราก็ยังมาคิดว่าจะทำอย่างไร
อืมอืมอืม
ครับก็พอดีเมื่อปี2538ก็พอดีทางสถานีพัฒนาที่ดินของจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยเขาหาคนเป็นตัวแทนเป็นหมอดิน
ครับ ครับ เป็นหมอดินอ๋อพี่เป็นหมอดินด้วย
หมู่บ้าน ครับเป็นหมอดินหมู่บ้านตั้งแต่ปี2538รู้สึกว่าจะเป็นรุ่นแรกของประเทศไทยครับก็รุ่นปี
อ๋ออ๋ออ๋อ อืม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 
38 หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็ มาแนะนำสอนว่าการปรับปรุงบำรุงดิน
อ๋อ
จากที่เราทำนามาก่อนๆนะ เกี่ยวข้าวเสร็จก็เผาฟางเผาฟางก็ไถแล้วก็มาปลูกข้าวปลูกข้าวพอขายที่เราขายได้ก็ต้องมาซื้อปุ๋ยมาใส่อีก
อ๋อ เออเออ เออก็คือเขามาสอน เป็นหมอดินได้ความรู้มาจากตรงนั้น
ครับก็ พอเจ้าหน้าที่มาสอนให้ในเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดินเมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีอะไรแล้วครับสโหนแอฟริกา
อืมอืมอืม
แล้วก็ถั่วพ้าถั่วพุ่มปุ๋ยเป็นปุ๋ยพืชสด
คืออะไรเดี๋ยว อะไรนะ อ๋อปุ๋ยพืชสด
ครับแล้วก็มีปอเทือง
ปอเทือง
สมัยนั้น
อ่าฮะ
แล้วก็ต่อมาทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะให้ใช้ผลิตภัณฑ์พดหนึ่ง
ครับ
พดหนึ่งนี่ก็ใช้กับ ทำปุ๋ยหมักเอาพวกฟางไอ้พวกฟางพวก
ครับ
สิ่งเหลือใช้มาทำปุ๋ยหมัก
ครับ
ทำเป็นกองละตันแล้วก็ใช้พด112ทำปุ๋ยหมักแล้วก็ต่อมา แล้วก็พดสอง
ครับ
พดสองเนี่ยใช้ย่อยสลายฟาง
อืม
ครับก็เอามาหมักก็ในสับปะรดของเหลือใช้แล้วก็มาย่อยสลายฟาง
อ่าอ่า
แล้วก็ผมก็ได้ความรู้ตั้งแต่บัดนั้นมาในเรื่องของการที่ไม่เผาฟาง
ครับ
ครับก็จากที่ก่อนนั้นน่ะ ทำนาเราทำนากันเนี่ย
อือหือ
เราก็ยังต้องเผาฟางหลังจากที่เราได้มาเป็นหมอดินหมู่บ้านแล้ว
อืม
ก็เข้ามาเสร็จแล้วก็มาในเรื่องของพรสองมาทำย่อยสลาย
ครับ
ไม่เผาฟางแต่ว่าใช้ ตัวย่อยสลายนะไปสลายฟางแต่ว่าตัวย่อยสลายคือจะต้องมีน้ำ
อืม
ในฟางที่เราเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วก็เอามาฉีดพ่นแล้วก็ย่ำแล้วก็ประมาณ10 วันมันก็จะยุ่ยยุ่ยแล้วเราก็เข้ามาไถกบ
อืม
เพื่อนั่นเราก็ได้มาเรียนรู้ว่าลองทำครั้งแรกที่ทาง เจ้าหน้าที่มาสอนเนี่ยผมก็เลยเอา แปลงนาของเราเนี่ยเป็นแปลงเรียนรู้ว่าทดลองเลยว่า10 ไร่ มันดินมันจะดีจริงไหมอย่างที่ทางอาจารย์เขาสอนไหมทางเจ้าหน้าที่พัฒนาที่ดินเนี่ยสุดท้ายมาเปรียบเทียบกันระหว่าง10
ครับ ครับ
ไร่กับอีก10 ไร่ไม่ได้ไม่เผาไฟตามที่เรามาก่อนเผาฟางกันนะ
อ่า ผลเป็นไง
ผลนะที่ไม่เผาฟางดีกว่าดีตรงไหนเวลาไถกบหรือเวลาไปขุดเนี่ยดินมันมีเหมือนกับมันมีธาตุอาหารแล้วมันมีโปร่งจากฟางข้าวทำให้ดินมันมีช่องอากาศหายใจพอทำทุกปีทุกปีเขา
ครับ อืม
แล้วดินก็ดี
มันเหมือนดินมันร่วนขึ้นอย่างนี้ป่ะ
ครับครับดินร่วนแล้วก็มันทำให้ดินมันคือมันไม่เป็นปึกไม่เป็นดาน
ครับ
ครับก็ตรงเนี้ยก็เราก็เลย หลังจากนั้นมาก็ทำแล้วก็ต่อมาก็เวลามาปลูกข้าวปลูกอะไรเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปซื้อปุ๋ยเคมีมาใส่
อืม
ตรงเนี้ยมันก็ทำให้ผมที่ผมได้ถึงได้บอกว่า ผมน่ะได้เป็นหมอดินผมตอบโจทย์ได้แล้วแล้วผมก็ได้ มาทุกวันเนี่ยทำมา
พี่เอาความรู้ตรงที่เป็นหมอดินที่เขาสอนพี่มาเนี่ยนะไปสนับสนุนเกษตรกรที่เป็นปลูกข้าวเหมือนพี่ในบริเวณอำเภอบรรพตพิสัยบ้างไหม
ครับก็ตอนนี้ณปัจจุบันนี้ผมจากเป็นหมอดินหมู่บ้าน แล้วก็ตอนนี้ได้มาเป็นหมอดิน
ครับ
อาสาระดับอำเภอของบรรพตพิสัย
ครับ
ก็องค์ความรู้ตรงนี้เราพยายามที่เวลาประชุมกลุ่มเครือข่ายของศูนย์เรียนรู้ที่เนี่ย
อืม
เพราะบรรพตพิสัยมีทั้งหมด13ตำบล
ครับ
แล้วก็มีอยู่ประมาณ30กว่ากลุ่มที่เราผมในฐานะที่เราเป็นเกษตรกรต้นแบบเราก็ไปขยายผลเอาองค์ความรู้ตรงที่เรามีและประสบผลสำเร็จเนี่ยไปสอนเขา ให้เขาทำแล้วก็ก่อนที่จะสอนเขาเนี่ยเราต้องเอาตัวเราเนี่ย มาทดลองให้เขาเห็นแล้วก็ให้เขามาดูจากที่บ้านเราก่อน
อ่า ใช่ใช่ใช่
สภาพดินก็เหมือนกัน
เออเออ
แล้วอย่างเงี้ยเขาก็พอเขาได้มาเห็นเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ให้เราไปช่วยแนะนำในกลุ่มในเครือข่าย
ครับ
เวลาไปแล้วก็เจ้าหน้าที่เขาก็จะเชิญไปสำนักงานเกษตรอำเภอจัดกิจกรรมอะไรเนี่ยเขาก็จะเชิญเราเข้าไปเป็นวิทยากร
เป็นวิทยากรเลย
ที่ ครับก็เป็นวิทยากรแล้วก็ในเรื่องการทำน้ำหมักอะไรเงี้ยเราก็ต้องทำ
โอ้ อ๋อ
อย่างน้อยๆก็ที่เราไปเรียนแล้วมีคนทำตามเนี่ยเราก็มีความสุขเพราะหนึ่งดินก็ดีแล้วเราก็ยังได้ความสุขเราก็ยังได้เครือข่าย
ครับ อืมอืมอืม
ตรงนี้ครับก็เลยว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือในเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดินครับ
เป็นวิทยากรมานานยัง
ครับก็ ถามว่าผมเข้ามาทุ่มเทกับงานตรงนี้ ตั้งแต่ปี 2542ครับปี 2542ครับถ้า42ตอนนี้เท่าไหร่64
หูนานแล้วนะ 20 กว่าปีนะ 66
66ก็
24ปี
ถ้าเป็นมีลูกผู้ชายก็ได้บวชไปแล้ว
เดี๋ยว <laughs> ศึกแล้วด้วยเกณฑ์ทหารแล้วพร้อม
เกณฑ์ทหารไปแล้วครับผมครับ ก็ตรงนี้เราก็เลยบอกว่าตั้งแต่ปี2542เนี่ย เข้ามาจุดตรงนี้ที่เรานั่งคุยกันที่ทางทีมงานได้มาเห็นเนี่ยตรงนี้
ครับ
ผมเติบโตมาด้วยจากโรงเรียนเกษตรกร
อืม
เพราะโรงเรียนเกษตรกรตั้งมาจากไหนจากสำนักงานเกษตรอำเภอบรรพตพิสัยแล้วก็สำนักงานเกษตรจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยมีหน่วยงานมาตั้งเป็นโรงเรียนเกษตรกร ให้เราได้เอาคนที่เรามีกลุ่มผมทำข้าวมากันเนี่ยและเป็นศูนย์ข้าวชุมชนปี 42 แล้วเราก็เอาคน 20 คนมาเข้ารวมเรียนโรงเรียนเกษตรกรอาทิตย์นึงหนึ่งครั้ง
ครับ
แล้วก็เข้ามาเนี่ย แล้วเราก็ทำให้มีความสามัคคีเนี่ยทางโรงเรียนเกษตรกรคำว่าโรงเรียนมันก็จะเหมือนกับเราเรียนเป็นเด็กนักเรียนประถม เราก็ห่อข้าวใส่ปิ่นโตมา
อืม
นั่งกินกันที่นี่เช้า
อืม
ประมาณ7 โมงหรือ8 โมงนะแต่ต้องประมาณ7 โมงนะเราจะต้องออกมาไปโฉบแมลงก่อนเพราะทางท่านเกษตรตำบลเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นครูสอน
ครับ
เขาก็จะพาเราไปแบกสวิงไป
ครับ
แล้วก็จะมีอุปกรณ์ให้มีถุงพลาสติก
ครับ
หนึ่งถุงพลาสติกก็ประมาณ4-5ใบแล้วก็สวิงประมาณ5อันแล้วก็มีถาดไว้สำรวจแมลงมีกระดาษฟางแล้วก็มีดินสอปากกาเคมีเอาไว้ให้เราไปโฉบแมลงกลับมา
ครับ
ใช้โฉบสวิง
อือฮึ
โฉบว่าต้องโฉบโน้มตัวให้สุดแล้วก็โฉบมาตามยอดข้าว
ครับ
แล้วก็โฉบไปโฉบมาเงี้ยแล้วได้เวลามันได้เสร็จแล้วมันมีอะไรแล้วก็เก็บใส่ถุง
ครับ
ใส่ถุงเสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็ พอเสร็จแปลงแล้วเราก็จะรัดถุงด้วยได้เอายางวงรัด
ครับ
พลาสติกถุงพลาสติกมา
ครับ
กลับมาถึงตรงโรงเรียนเกษตรกรเนี่ย เราก็มีการเอาพอเสร็จมาแล้วมีกี่แปลงเราก็เสร็จมาได้หลายๆแปลงหลายๆถุงเพราะสมาชิกมัน20รายแล้วก็พยายามว่าอาทิตย์นี้ลงตรงไหนบ้าง
อืมอืมอืม
แล้วเราก็เอามาถึงโรงเรียนเกษตรกรแล้วก็มีเขาเรียกก็มี ยาฉีดเหมือนกับจะพูดกันภาษาชาวบ้านกันยาฉีดยุงเนาะเอาไว้ฉีดไว้ในถุงฉีดในถุงก่อนเพื่อน็
ครับ ฆ่ามัน น็อกมันเหรอ
อกให้เขาสลบ
อ๋ออ๋อ
เพราะแล้วก็เอามาเทใส่ถาด
อ๋อครับ
เพื่อจะสำรวจแล้วก็จะมีแว่นขยายให้โรงเรียนเกษตรกรจะมีแว่นขยาย
สำรวจว่ามันเป็นแมลงอะไรยังไง
ครับมันว่าไอตัวแมลงที่มีประโยชน์กับนาข้าวมีอะไรบ้าง
อ๋อเขาก็
ครับว่าตัวไหนที่มันเป็น อันตรายกับนาข้าวมีอะไรบ้างอะไรบ้างก็จะแยกไว้เป็นจุดเป็นจุดแล้วก็สุดท้ายพอได้ในหนึ่งถาดหนึ่งแปลงเนี่ย
อืม ครับ
เราก็จะมาคำนวณกันว่าแมลงดีมีอะไรบ้าง
อืม
มีเช่นแมลงมุมนี่ก็เป็นแมลงดี
อืม
ตั๊กแตนที่ตั๊กแตนในพวกตัวเบียนในตัวห้ำไอ้พวกไอ้แมลงเต่าทองเนี่ยแล้วไอ้ตัวที่เป็นศัตรูข้าวก็จะมีพวกเพลี้ยกระโดด
ครับ ครับ อืม
พวกหนอน
หนอนเออ
พวกอะไรที่มันทำลายข้าวเราเนี่ย
ครับ
เราก็มาจดบันทึกแล้วเราก็เอามาขึ้น มาติดใส่กระดาษฟางเขียนกันว่าในแปลงที่หนึ่งเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
อืม
มีตัวอะไรบ้างมันตัวไหนมันมากกว่าถ้าตัวที่มีประโยชน์มากกว่าเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปฉีดยา
อ๋อก็ให้เขา
ไม่ต้องไปใช้สารเคมี
คุมกันเองงี้ป่ะ
ครับให้แต่ผมก็จะเรียกกันในโรงเรียนเกษตรกรว่าไอ้ตัวที่เป็นประโยชน์กับเราผมจะเรียกเป็นตำรวจ
เออเป็นตำรวจเป็นผู้ร้ายอืม
ไอ้ตัวที่พวกนี้เป็นผู้ร้ายครับก็ไว้เอาตำรวจไว้จับผู้ร้ายมันก็จะช่วยกันปรับ
อืม อ๋อ
ครับก็ตรงเนี้ย
โอเคเรื่องราวของโรงเรียนเกษตรกรเนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องแมลงอย่างเดียวนะครับยังมีเรื่องอื่นที่น่าสนใจอีกมากมายเลยนะครับเดี๋ยวเราไปพบกันอีกในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ